ส่วนมากพักรถแล้วก็ไป ดำเข้าไป อันขี้มูกตอนที่สันกินข้าวนี่ เขาบอกโอเคกับเธอเด้อแล้วเธอ
Yes. สวัสดีครับพี่น้องจ๋า I am starting to eat now my delicious meal, some fish, fish steak and uh, some beans.
อร่อยไหม พ่อใหญ่กิน ปลา
Kidney, kidney beans in English, because they look like kidney.
เออไอสิกินปลาแซลมอนค่ะพี่น้องจ้ะ I will let you eat นะไอสิไปกินในพุ่น
No problem.
สิจะไปกินในโคกบตอนใหญ่จักบาทนี้ สี่ห้าร้อยพอๆกับอยู่เมืองไทย แต่เมืองไทยมันต่อสำนีเนาะอยู่นี่นะมันถูกจ้ะ ไปไหน กินอยู่นี่แหละ ตอนสำนีอีกแล้วจ้ะ ตอนน้อยบ่เป็นเด้ออายนะมักแบบเต็มปากเต็มคำแซลมอน every day ฮะบ่ดีเลยเด้อจ้ะ
It's, it's the country huh, for the salmon.
You think?
Ah, yeah. Norway, Sweden.
นอร์เวย์นี่ทั้งหลายเนาะไปตกเอาเลยเห็นก็จะไปตกปลาโอ้ยอยากไปตกน้ำเด้ Next year we go Norway นะคะนะ
Yeah, but we have to go in June. Huh?
<laughs> Not too cool เหรอ ว้าว K P P The lucky girl โอ้ปลา loving so much เหรอปลาเหรอ
Mm.
ปาดไปไงหิวข้าวเหรอปฏิโทษพี่น้องจ้ะอือหือ
I will keep this for this evening.
โอเค ดีมากพ่อใหญ่กับอายกินง่ายได้กะเดี๋ยวจ้ะเด้อพ่อใหญ่ก็กินง่ายในแบบของพ่อใหญ่อายก็กินง่ายในแบบของอายจ้านี่ค่ะ
But I eat the, the beans. Where do I put this? The book? You have?
นี่ใส่เสร็จแล้วจ้า พร้อมรับประทานคำใหญ่ๆ ไปกินกันเลยจ้าลุย
K P P, tell us, what are you doing now? You are eating this beautiful thing?
โอ้ sliding โอ้ เกือบสิบได้กิน My God not coffee มีปลาแซลมอน
Yeah.
นี่นี่นี่
My God.
big big like this วาซาบิค่ะ แจ่วซีฟู้ดจ้ะสวนงามพระรามแปดสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋ามาได้จ้าเด้อมาจวดปลาแซลมอนชิ้นโตๆกับ เค พี พี ว้าวไอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจหลายๆเด้อจ้าเด้อที่เป็นห่วงไอที่ไอบ่สำบายตอนนี้ดีขึ้นแล้วเด้อจ้าเด้ออือหือผักกรอบๆคนอยู่ในสภาก็สิแน่ว่าไม่ใหญ่แหละเราเฮ็ดหยัง อือ เสียงยำคือกรอบมาก เมี่ยง โหระพา กินคำใหญ่นี่มันสะใจดีจ้ะ ให้เอ่ยไปถามว่าคือ คือมากินคำใหญ่ๆเพิ่นว่านะ กินคำใหญ่นี่มัน มันสะใจอะว่ามันแซ่บ มันเต็ม เต็ม เต็มคำดี เต็มปากเต็มคำ พาสลีย์ ผักกาดนี่กรอบกรอบผักกาดแก้วหรือเปล่า อาขี้ข้านไปเอาซ่อน ซ่อนไทยอะจักเหี่ยไปใส่เว้าบ่เว้า ทิ่มสงสัย ตักใส่โลด อืม บ่วิใส่มือ ห่อจ้ะ มาเด้อโพมิทุกๆคน อืม น้ำแตกใส่ปาก อืม อร่อยซะเหลือเกิน นั่งอยู่ใต้พระรามแปดจ้ะ สะพานคือพระรามแปดเลย เอาบ่แซ่บแซ่บแซ่บมาเด้อพี่น้องจ๋า อือหือ ชีวิตอ้ายบ่มีหยังซับซ้อน พูดมักหลายคำ ง่ายๆ สไตล์ เค พี พี ยัดเข้าไป แคมป์นี้บ่มีคนเลยเด้อ มีแต่พวกอายเนี่ย เมื่อวานนี้ก็มีคันหนึ่งมาจอดแล้วก็ไป โดยส่วนมากพักรถแล้วก็ไป ดำเข้าไป ในหัวนี่ มีเรื่องอยากเว้าหลายอย่างอยู่ แต่ว่าอยาก enjoy กับปลาแซลมอนก่อน อื้อหือ ลองกินเปล่าๆ น้ำจิ้มซีฟู้ด ก็อร่อยขึ้น กินใส่วาซาบิถึกที่สุดละ เวลาเรากิน เราสูดขี้มูกไปเนี่ย ฝรั่งว่ามันบ่สุภาพเลยจ้ะ แต่เวลาที่ฝรั่งเขาเจ้าสั่งขี้มูกน่ะเป็นปกติเนาะของเขาเนาะ เพราะเขาบ่ แบบนี้นะพี่น้อง อ้ายกับพ่อใหญ่แรกๆก็ผิดกันเด้เรื่องสั่งขี้มูกนี่ อ้ายสูดเพิ่นสั่งเนาะ อ้ายบอกมันบ่มีมารยาทเด้อ ถ้าเป็นบ้านฉันเธอมาสั่งขี้มูกตอนที่ฉันกินข้าวนี่ เขาบ่โอเคกับเธอเด้อ แล้วเธอเด้เธอสูดขี้มูกเด้ เธอว่าเธอไปกินข้าวแล้วมันสุภาพบ่ว่าซั่น อ้าวโอเค นี่แหละ เขาถึงบอกว่า เข้าเมืองตาหลิ่ว ให้หลิ่วตาตาม ต้องหลิ่วตาตาม ฟ้าวกินก่อนเด้อ ฝนสิตก ลมแรงแรง หอม กรอบมาก แม่นแล้วพี่น้องจ้ะ ขนาดว่าบ่ได้กินข้าวเลย สองตอนสามฝ่ามือ สิบ่อิ่มเนาะ อิ่มแล้ว ผักกะเหลือส่ำนี้แหละจ้ะ อืม ส่งท้าย อร่อยมาก ล้างปาก เม็ดมะม่วงหิมพานต์หมดจ้ะ เกลี้ยงตับ แซ่บหลาย สำหรับมื้อนี้ไอก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจหลายๆเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ